สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เออเว้าไหมเว้าไหมสวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันตื่นเช้าขึ้นมาบ่ได้เบิ่งหยังจ้า นำกาแฟก่อน พี่น้องสิมานำเสนอเด้อมื้อนี้ กาแฟเห็นบ่ควนห่วยๆ มันยังร้อนอยู่ อันนี้เขาเอิ้นไข่หงส์บ่ แล้วอันนี้เขาเอิ้นหยัง ที่คลุกน้ำตาลนี่เขาเอิ้นหยังข้อยข้อยบ่ได้กินโดนข้อยก็เลยบ่รู้ อีกอย่างนี่ตั้งแต่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยได้กิน ตั้งแต่น้อยบ่เคยได้กิน บัดทีนี้พอใหญ่มาเราบ่เคยกินเราก็สิบ่ซื้อกินน่ะแหม บัดทีนี้มื้อเช้านี่ไปตลาด เขาอั่น เขาอันนี้อุ้ย เขาอั่น เปิดหนังไปนำ เขามาขายบัดทีนี้เขาทอดร้อนร้อนแหม มันเป็นตากินก็เลยซื้อมา ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทได้หกเจ็ดแปดได้แปดลูก เอาปนกัน แต่ว่าอันนี้ข้อยว่าแซ่บอยู่ เพราะว่าไส้มันเป็นไส้เหลือง ไส้ถั่วเหลืองแล้วก็งา อืม อันนี้เขาเอิ้นไข่หงส์แต่อันคลุกน้ำตาลเขาเอิ้นอิหยังฮึข้อยลืมแหมข้อยจำบ่ได้นั่งคิดตั้งแต่ตีห้าพู้นน่ะ อืม นั่งคิดว่า เขาเอิ้นอิหยังอิหยัง ก็เลยเอามาอัดคลิปจ้ะจำบ่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาบ่ได้หยังหรอกนำแต่กาแฟอันดับแรกมันยังร้อนอยู่สิวขึ้นไปเลยพี่น้อง อืม สิวขึ้นไปแล้วสิเว้าให้ฟัง เออสิเว้าให้ฟังอีก มันสิมันสิเกินเวลาอีกว่าเว้าเดี๋ยวหยังก็เว้าบ่จบจักเที่ยเว้าเรื่องแต่อั่น อั่น พ่อไปเอาไปฝากอันโรงเรียนประจำใหม่ใหม่เนาะ อัน จบ ป. หก มา ไปเรียนโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง บัดพ่อก็ไปย้ายจากโรงเรียนใกล้บ้านไปไปโรงเรียนประจำ อันเชื่อบ่อั่นมื้ออั่นพ่อข้อยไปเอาไปฝาก เอาเสื้อผงเสื้อผ้าบ่ได้เอาหยังเดะเอาแต่เสื้อผ้าไปแหม เขาก็บ่ได้บอกว่าให้เอาผ้าหอกผ้าห่มเอาหยังไปเดะ แต่เขามีครบให้เบิด มีหมอน มีผ้าห่ม เขามีครบให้ทุกคน เราเอาแต่เสื้อผ้านี่ล่ะเก็บแต่เสื้อผ้าเข้าไป ว่าเอาไปฝากไว้แล้วพ่อก็กลับแหม โอ๊ย เด็กน้อยพากันไห้กองกันแซวแซวอยู่ อันเห็นผู้หนึ่งไห้ผู้หนึ่งก็ไห้เนาะเพราะว่าอันบ่เขาเอิ้นหยังก่อนเด็กอันคล้ายๆว่าคือจั่งเอาไปถิ่มเอาไปโพดนี่ มันอันนั้น บัดทีนี้ โอ๊ยเพื่อ เป็นเรื่องหนักของครูเลยล่ะ ครูครูครูประจำหอพักอะ เพิ่นโอ้เพิ่นมาอ่อยเอาอ่อยเอาเพื่อสิเซาเพื่อสิหยุดโอ๊ยแตกแซวแซวอยู่คิดเบิ่งว่าเด็กน้อยไห้มันสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาเอา บัดนี้ พออั่น วันเสาร์อาทิตย์เพิ่นสัญญาว่าเพิ่นสิพาไปเล่นน้ำว่าซั้น ครูน่ะพากันแล้วก็พากันบ่ไห้ แต่ว่ามันก็สิเป็น อั่น <coughs> มื้อต่อมามันก็สิเป็นหงอยๆอยู่เพราะว่าเราบ่เคยไปอยู่จั่งซั้นเนาะเราเคยอยู่เรือนอยู่บ้านเราเคยแบบ ทุกอย่างอิสระพอไปอยู่ในโรงเรียนประจำทุกอย่างมันอยู่ในกฎระเบียบ ตื่นเท่าตื่นเวลานี้กินข้าวเวลานี้เที่ยงแลง เฮ็ดอันนี้เวลานี้มันก็สิมีเวลาอิสระอยู่บ่กี่บ่กี่ชั่วโมงจั่งซี้จากที่เราเราเราตั้งแต่น้อยจนใหญ่เราบ่เคย เราบ่เคยอยู่ในกฎระเบียบมันก็สิเป็นแบบ ปรับตัวก็ยากอยู่จักหน่อย <laughs> พอมันปรับตัวได้แล้วก็โอเค แต่ว่าก็ดีเฮ็ดให้เฮ็ดให้คนเฮ็ดให้คนที่ว่าไปอยู่โรงเรียนประจำนี่เขามี มีระเบียบเดะแต่กี้อาจสิถ้าอยู่นำกับพ่อกับแม่อาจสิบ่เป็นคนระเบียบ ก็ได้แต่ว่าพอไปอยู่โรงเรียนประจำมันอยู่ในกฎระเบียบผ้าห่มตื่นขึ้นมาก็ต้องพับต้องตึงผ้าปูที่นอนต้องตึงต้องพับผ้าห่มถ้าใครไม่พับผ้าห่มครูสิตรวจจดชื่อไว้ ไปทำโทษคือหนึ่งขัดห้องน้ำนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะเออ มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาเว้าต่อมันได้เวลาแล้วพี่น้องบ่ได้เว้าโดน ก็สิมาเว้าเรื่องหอพักนี่ล่ะเรื่องหอพักอยู่ ม่วนม่วนอันนี้คือ อี พี แรก อี พี แรกคือเว้าเรื่องพ่อไปส่งก่อนเนาะไปส่งมื้อแรก ไปส่งมื้อแรกกับอันอยู่อยู่ได้สักพักหนึ่ง อันพ่อข่อยไปส่งแล้วก็เมือเลยเด้อพ่อข่อยก็ได้โอ๊ยเลาก็ ผู้ชายเนาะแม่บ่ได้ไปเพราะว่า เรื่องรถเรื่องราต่างๆนานามันบ่มีเดี๋ยวบัดนี้ ต่อไปก็สิมื้อมื้อหน้าก็สิมากับกินกาแฟนี่ล่ะเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังว่า เอ่อไปอยู่หอพักเป็นจั่งใดเวลาปิดเทอมกลับบ้านเป็นจั่งใดเนาะสิเว้าให้ฟังอันนี้คือตอนนี้พ่อไปส่ง พ่อไปส่งก่อน คลิปนี้ก็เบิดเวลาแล้ว <laughs> เว้าโดนบ่ได้เด้พี่น้อง เวลามันกระกระชั้นชิดเด้อพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะบ๊ายบายถ้าผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บอกแหน่เด้อว่าขนมอันนี้มันคือขนมหยังพิมพ์มาให้หน่อยจ้าสวัสดีค่ะ